โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ DreamKung Gamer นะครับผม วันนี้ผมมารีวิวเป็น คาเวนดิชนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ trait เลยครับ ตัวนี้นะครับผม จะมีอยู่3 trait นะครับที่มากับ4ดาวแล้วก็ อีก2 trait ที่มากับ5ดาวนะครับ มาดูกันที่ trait แรกกันเลยดีกว่า ทำให้ อยู่ในสถานะผิดปกตินะครับเป็นเวลา3วินาทีนะครับ อัตรา 5% นะครับผมเมื่อโจมตีศัตรูนะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มอีก 30% นะครับผม เมื่อโจมตีศัตรูในเขต สมบัติทีมศัตรูเองนะครับ แล้วก็ย่นระยะเวลา cooldown skill 25% นะครับ และฟื้นฟูพลังชีวิตอีก 10% นะครับ เมื่อทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะผิดปกติ หมดสตินะฮะไม่ใช่ผิดปกติ แล้วก็ trait เมื่อ5ดาวนะครับ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก 30% นะผมเป็นเวลา10วินาทีนะครับ เมื่อใช้ skill 1นะครับ trait นี้จะไม่แสดงผลซ้ำนะครับ แล้วก็ย่นระยะเวลา cooldown skill 1 15% นะครับ เมื่อทีมตัวเอง โดน ชิงสมบัตินะครับ แล้วก็ boost trait นะผม สร้างความเสียหายด้วย critical เพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับ มาดูที่ trait ของ skill กันเลยดีกว่าครับ ท่าที่1นะผม ท่าฟันเจ้าชายละอองดาวอะไรเนี่ยนะ จะสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะไกลนะครับ และยังมอบสถานะสลบให้ศัตรูด้วยนะครับผม เมื่อ skill นี้เลเวล5นะครับจะลดพลังป้องกันให้ศัตรูด้วยนะครับ skill นี้พลังโจมตีจะอยู่ที่264นะครับ อัตราเกิดสถานะสลบ 100% สถานะสลบจะอยู่ที่5วินาทีนะครับ ลดพลังป้องกันอีก 10% เป็นเวลา20วินาทีนะครับ cooldown อยู่ที่29วินาทีนะครับ skill นี้ แล้วก็ skill ฮาคุบะนะครับ สร้างความเสียหายต่อเนื่องให้ศัตรูที่อยู่ในระยะกลางนะครับ ในขอบเขตที่กำหนด หลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวนะครับ ในระยะเวลาของ skill นะครับ skill นี้พลังโจมตีจะอยู่ที่136นะครับ โจมตีต่อเนื่อง5ครั้งนะครับ cooldown อยู่ที่45วินาทีนะครับผม แล้วก็เป็น boost โจมตีนะครับตัวนี้เป็นสายมัดสีเขียว โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอในเกมแรกนะครับใน Friend Battle กันเลยดีกว่า โอเคครับผมมาอยู่เกมที่1เกมที่1เป็นด่าน เกาะชาบอนดี้นะครับช่วงเย็น ถ้าเป็นช่วงเช้าจะดีกว่านะ ผมอยากได้มากเลยรอโอนิงาชิมะเนี่ย เดี๋ยวรอดู วันสิ้นเดือนนะสิ้นเดือนเดือนนี้นะ เป็นวันเกิดของโรเจอร์ ไม่รู้ว่าโรเจอร์จะเข้ามาหรือเปล่า ถ้าเข้ามาส่งผม เอ้าช้อปปี้เด้งอีกแล้ว ผมจะพยายามส่งแล้วกัน ถ้าได้นะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ ช่างมันนะ ขึ้นไปข้างบนดีกว่า จริงๆแล้ว แค่ตัวละครเก่าก็ยังเล่นไม่หมดเลย ปาดไปครับ skill เราช้านะ ฟันไปแล้ว เอาขอลบ เราล้มอะอะไรครับเนี่ย เอ้า โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปต่อ ขึ้นไปข้างบนนี่แหละ ข้างบนหมดเรียง ยังอยู่ ยังอยู่ ยังเหลือ รอนะ เหลือรอนะ ฟันถึงปะ ถึงนะ โอเค ไปเลยฮะ หล่อนพิชีพ เรียบร้อย นายทำเราเหรอ โอ้ย มุมกล้อง ใจเย็น ตายนะ แล้วก็ เราก็แคมป์บนฮะ กันธงบนไว้ มีตัวละครคนหนึ่งเขาไม่ขยับฮะ ขยับละ ขยับละ บิ๊กมัม โดนครับผม ก็ฟันไป ครับ เอา ฟันนะจัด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  ไม่ตายฮะ ก็เกมแรกเราก็ชนะไปฮะ ตายไปตัวหนึ่งแล้วก็คิวได้2ตัวนะ ยึดไม่ได้สักธงนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอเกมที่2กันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา ถือว่าเกมนี้อุ่นเครื่อง โอเคครับผมเกมที่2ก็เป็น ด่านเดิมฮะ จาวันดี้ ตอนนี้ฝั่งเขามี ฟิโอนิงาชิมะด้วยนะ โซโลสูตรด้วยนะ แล้วก็ บิ๊กมัมหลายตัวเลย จำไม่ได้ว่ากี่ตัว3ตัวปะ น่าจะนะ แล้วก็ตัวนี้นะเป็นคาวินดิสนีย์บอกเลยว่า โคตรฉีก meta นะ แหกตำราจัดๆอะ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่า มัน เคยเก่งอยู่ช่วงไหน มันจะมีช่วงที่มันแบบ เก่งมากๆอยู่นะ ช่วงที่ตัวฝั่ง ตัวโกงๆยังไม่เข้ามานั่นแหละ สายโล่นะ ปาดเลยฮะ ฟันธรรมดา โอ้ยดิสคอร์ด ใจเย็น อือฮือ โอเค เอา หลายทางเหลือเกิน ฟันจับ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  ครับ ใจเย็นนะ ยากิริไปแล้วนะครับ ฟาดไปครับ เรียบร้อยครับตายหนึ่ง ขี้ 2008นะ โอ้ยจะชนะอีกแล้วเหรอง่ายไปไหมเนี่ย ฮะ ง่ายเกินไปเลยว่า ลงล่างแล้วกันนะ เอาดิสคอร์ดเขาคุยอะไรกันครับเนี่ย ก็เกมที่สองก็จบง่ายโพด แทบไม่ได้ทำอะไรเลย อะไรกันครับเนี่ย ได้ไปตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอเกมที่3กันเลยดีกว่า โอเคครับผมเกมที่3อยู่ที่เดดโรซ่านะครับ กว่าจะเปลี่ยนให้เรานะเกมสุดท้ายกันเลย ด่านเดดโรซ่านี่ เราน่าจะฟัน แบบว่า ฟันดึงระยะได้นะเพราะว่า มันมี2ชั้นไงชั้นล่างกับชั้นบน ตัวนี้ถ้าเป็นด่านมนุษย์เงือกนี่จะดีนะ เราสามารถฟันข้างบนนะ แล้วลงไปข้างล่างได้เลยนะ มี คาตาคุริด้วยไคโดด้วย แล้วก็เปรูนะ เปรูนี่ตัวเกียนอยู่นะกายร่างเป็นนกเล็กยิงไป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  เดี๋ยวเราตัดไปตอนเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ โอเคครับผมไปเริ่ม คือ มัน จะตัดทำไมก็ไม่รู้เมื่อกี้นะ พอพูดว่าจะตัดปุ๊บเกมเริ่มเลย ถ้า บ่นนะรออยู่นั่นนะไม่รู้รออะไร หลบไม่ได้หรอกคาตาคุริ ฟันเลยฮะ ตายไม่ตายไม่รู้ ฟันไว้ก่อน เรียบร้อยครับตายคู่ เพื่อนแย่งเราไปนะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่า เมื่อกี้เลือดเขาลดลงอีกสักหน่อยนะน่าจะตาย หรือถ้าเราติดบูทนี่เขาตายแน่นอน ฮึบฮึบฮึบ ทิมลวงอยู่นะ ปาด ฮึบ skill นี้ใช้ใกล้ระยะมากไม่ได้ มันหลบง่ายนะ skill มันช้าด้วยแหละ คือ โอเคลอนพิชชีพได้ป ยังจะโดนอีกเหรอ เกินไป ถอยมาถอย ปาด ปึ๊บ อะไรเนี่ยใจเย็น ตายหนึ่ง ตัวโคตรแหกตำราเมตามหาศาล สู้อย่างยากอะ ไคโดใจเย็นใจเย็นเย็นไว้เย็นไว้ โอเค เกมนี้ก็ชนะไปฮะ MVP ด้วยล่ะเป็นไงล่ะ ฆ่าไปหนึ่งคนนะครับ เลลี่นั่นแหละแล้วก็ ยึดไปสองธงอุ้ย เล็บไปโดนหลังโทรศัพท์ โอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะคงมีเพียงเท่านี้นะผมก็อย่าลืมนะ กดไลค์นะผมกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เอา กดเป็นอย่างนานเนี่ย แล้วก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้สักช่องนะผม ไว้เจอกันคลิปหน้าผมไปแล้วผมบ๊ายบายครับ